อังกฤษสเปน คงไม่ทันแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ ผมเดินไม่ได้นะ พี่จะ stalker ผมอย่างนี้เดินมาหาผมก็ได้ยิงผมก็ได้เอาเนี่ย เฮ้ยไม่ได้พูดทำอะไรอ่ะ คนเดียวสแปมใช่ไหมน่ะสแปมเปล่า ผมไม่เร็วผมเจอพวกสแปมอ่ะ สแปมอาวุธไม่หยุดเลยไปดีกว่านะทีนี้ไม่ได้ผมไม่ต้องการ เจอคนอยู่ข้างหลังแล้วก็มองผมด้วยสายตาที่แบบ แปลกๆนะทีนี้เป็นคนแปลกๆเยอะด้วยอยู่เลย อย่างที่คิดไปเลยนะว่าผีนี่มันแปลกแม้ทางผีก็ยังแปลกเลยที่ว่าหน้าข้างหลังผมสิ skeleton บ้านใครมันยิงผม
ทิศตะวันตก ผู้ช่วยอยู่
ไม่บอกอย่าบอกเลยผมต้องการ ผมเจอ skeleton ที่มัน ยืนแข็งคือแล้วชุดเกราะโคตรเต็มอ่ะเหมือนคุณลงโอ้ยพี่ยิงอะไรอ่ะเขาเรียกว่ายิงลูกสุนเลยครับอ่ะ ลูกสุนเบี้ยวลูกสุนเบี้ยว
เจ้าจะเจ็บในเวลา 20 นาที
20 นาทีผมว่าผมไม่น่าอยู่แล้ว20 นาที ผมคงไปแล้วแหละ ก็เพราะผมได้บอกแล้วนะผีบ้า <laughs> คนเรียกงี้ไปเลยนะ แล้ว skeleton มันเป็นไรของมันเนี่ย นะเป็นไร stalker ผมอย่างนั้นแหละ
เป็นคน
คุณเป็นไร
ตาย
เอาขอบคุณที่บอกแล้วผีที่อยู่นี่ ไม่บอกไม่รู้หรือว่าเป็นผี
รู้ไหมฉันตายเพราะอะไร
ตายเพราะกินอะไรไม่รู้ไม่
ฉันตายเพราะโดน
อยากรู้ไม่อยากรู้ ยังไม่อยากรู้ไม่อยากรู้คุณเป็นใครผมไม่อยากรู้
โกเลม มัดคอตาย
ผมขอบอกเลยว่าการที่โดนโกเลมฆ่าตายนี่มันคือ คนกากมากขนาดไหนเนี่ยโกเลมมันฆ่าง่ายที่สุดที่เคยไหมครับที่เคยเจอมาแล้ว
ฉันเป็นพิการไอ้ควาย
คุณพิการก็ทำได้เหรอขนาดคนที่มีแขนยังไม่มีขายังเดินได้เลย
วันหนึ่งพ่อของฉันพาฉัน
มาถึง skin นะ เพราะว่าผมเจอผี
ไป ร้านป้าแต๋วแล้ว
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยคุณช่วยคุณจะพาผมใครก็ได้ช่วยพาผมช่วยไปทีจัดการผีนี่ทีผีนี่มัน
พ่อของฉัน
น่ารำคาญ แล้วผมเจอบล็อกดินนี่ขนาดนี้เลยอ่ะ
ข้าไม่ใช่คนฝั่งญาติผู้ช่วย ข้าคือสัมภเวส
แล้วคุณรู้จักเขาเนี่ยี โอ้ผมไม่ไหวแล้วผมขุดเจอกันไม่ไหว
เจ้าลุกดูข้า เจ้าสร้างบ้านทับที่ฉัน
เดี๋ยวทับไปเรื่อยๆเนี่ยทับจนว่าบ้านคุณจะพังนี่แหละ
ฉันขอให้เจ้า
เอาแบบส้มสลายไปเลย
ได้ ถ้าทุกคนยังไม่กดไลค์ผีตัวนี้จะตามหลอกหลอน
หยุดก่อนเถอะผมไม่ไหวแล้วผมไม่อยากเจอผีใน10 ชาติ10 ปี
แรงกดไลค์และกดติดตามมันแรงเกินไป
โอ้ผีนี่มันจะ ติด นั่น ผมผู้ช่วย100%เนี่ยผม
หายไปจริงแล้ว
ว่าผมโอเคหายไปแล้วขอบคุณทุกคนกดไลค์กดแชร์ตามผมนะเพื่อเป็นกำลังใจผมก็เราเริ่มกันอีกรอบนึงแล้วกันนะ ขุดไปไกลแค่ไหนแต่วันเนี้ยมันก็เมื่อยเหมือนกันนะถึงแม้ผมจะไม่ได้ขุดทำจริงๆเลย ทำจริงๆก็ขุดใช้เวลานานมากเลยนะรู้ไหม ถึงนี่ผม ก็กลัวเหมือนกันนะการเจอแบบ skeleton อย่างเมื่อกี้ผมไม่สามารถลืมมันได้จริงๆเอ้ยผมกลัวจะพังแล้วเหรอมันลึกขนาดไหนอ่ะไม่ครับ นี่คือไม่ครับไม่ครับมันทำให้ผมพังไปแอกพัง เบี้ยงพังไม่พอ มันจะเอาไปแอกออกไปอีกแล้วจะไปเบรกเข้าไป พี่แอกผมจะหมดแล้ว แล้วชมดีชมดีชม
ผีกลับมาแล้ว
ใครมันมาอีกแล้ว
ซาตานบอกว่าไม่ต้องการเจ้า
น่าเพื่อช่วยผมมาดูแล้วใคร พัง
ข้ามาจบคลิป
ไม่ no it's no no
ให้ ข้ามาจบคลิปให้
no it's no no จบไม่นาน ได้ยินแล้วผมได้ยินได้อีกแล้วคนให้ได้ช่วยเอาผีนี่มาที ผมรู้นะผมเจอผีบ่อยนะแต่ว่าผมก็ไม่เจอผีที่บ้าขนาดนี้
เอาละเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ด้วย
เอ้ ย ไม่งั้นผมเป็นตัวกันผมฆ่างัวเนี่ย
โอเคมันไม่ใช่งัวคอย
ผมฆ่างัวไม่ช่วยแล้วเขาไปตามหลอกคนเพราะว่าคุณเป็นคนทำ เอ๊ะเป็นผานล่อหลอกไงล่ะได้เวลาตายแล้วผีร้ายผมจะขับไล่ผีรู้แล้วผมฆ่าผีไปกี่ตัวแล้ว นะถึงผีจะบอกว่าผมไม่จบคลิปแต่ว่าผมต้องควรจบคลิปจริงๆแล้วแหละเพราะว่าผมคงไม่มีเวลา มาขนาดนั้นหรอกนะ อะไรซึ่งผมจะหนีผีนี่ไปด้วยซึ่งผมไม่ได้กินเนื้อมันนี่มาละ กินสักแป๊บเอาแล้วก็จบคลิปไปเลยกดไลค์กดแชร์แบบเพราะผมคลิปหน้าแล้วก็ค่อยไปเจอกับผมคลิปหน้าคลิปต่อไปแล้วผมก็จบคลิปนี้นะแล้วก็แชร์ตามเลยละโอ้ รู้สึกดีมากการกินเนื้อซอมบี้หนึ่งคำเนี่ย